สวัสดีครับ พบกับช่องสวนบักกุลา สำหรับในคลิปนี้จะนำภาพ การนอนเต็นท์ ที่สวนบักกุลา ท่ามกลางบรรยากาศ ลมพัด และอากาศเย็นประมาณ 20 องศานะครับ
ที่ 29 ธันวาคม 2565 ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร มาเวลาประมาณ 7 นาฬิกามาถึง บ้าน ถึงสวนบักกุลา ขณะนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่ม เวลา 4 ทุ่มนะครับ ใช้เวลาเดินทาง 14 15 ชั่วโมง นะครับ อันนี้อำเภอพังโคนที่สวนบักกุลา อากาศ ตอน 4 ทุ่ม 20 องศา ลมพัดหนาว เย็นสบายสบายนะครับ วันนี้ เรายัง จะนอนอยู่ที่กระท่อม สวน รจนา สวนเจ้าเงาะของเราอยู่นะครับ คืนนี้ 10 20 องศา พรุ่งนี้เช้า ไม่รู้อากาศจะ กี่องศานะครับ วันนี้ต้นไม้ใหญ่ ผมมะม่วงลูกดก นะครับ เดี๋ยวต้องขนเอาเต็นท์ออก จากท้ายรถ เอามากางนอนนะครับวันนี้ 20 องศาตอน 4 ทุ่ม น้ำไม่อาบแล้วครับวันนี้ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ดูว่าพรุ่งนี้เช้า อากาศที่นี่จะกี่องศานะครับ ที่นอนของเราในค่ำคืนนี้นะครับ อากาศ 20 องศา ลมก็แรง นะครับ ที่อำเภอพังโคนบ้าน พังแดงนะครับ ลมแรง อากาศเย็น 20 องศาค่ำคืนนี้เราจะนอน ที่ กระท่อมปลายนาของพระสังนะครับ เรียบร้อยครับ กางเต็นท์ ของเราเรียบร้อยคืนนี้ เราจะนอน กันที่นี่ท่ามกลาง อากาศเย็น 20 องศานะครับ พอเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็น่าจะลดลงเหลือ 17 18 องศานะครับ ว่าดูสภาพแล้วน่าจะ เย็นมากเพราะว่า ลมแรง ลมยังพัดอยู่ดู ถุงผ้านะครับเจอลมพัด เย็น 20 องศาเนี่ยก็เย็นสบายสบาย แล้วมันเอามาแขวนไว้ทำไมวะเนี่ย ต้น มะลินะครับ ค่ำคืนนี้เรามา ดูต้นไม้ตอนกลางคืนดู นี่เป็นต้นมะลิต้นหนึ่งที่เราปลูกไว้ ดูใบ โดนแมลงกัดกินกัน นะครับ อันนี้มะพร้าว ส่วนนี้ เป็นซากนก ติดตอนไหนไม่รู้เน่าจนเน่า อันนี้เป็น มะขามนะครับส่วนนี้ ทุเรียนตอนนี้ผัดใบ กำลัง ใบใหม่กำลัง แตกออกมานะครับ กำลังสวยงามใบเก่าร่วงหมดนะครับ ดูว่า แล้งนี้จะรอดไหมถ้ารอด ก็ โอเคครับ ที่เรามาแก้ ตอนที่3 เดือน แล้วนะครับ ยังไม่ แตก อันนี้ปลูกออกพรรษา วันแรกที่ออกพรรษาเลยก็ปลูก อันนี้ใบใหม่กำลังแตก ออกมานะครับ นี่เรามีกองฟางด้วย อันนี้ จะเอาไว้มา ห่มดินนะครับ กองฟาง เอาไว้ห่มดินให้กับต้นไม้ ในหน้าแล้ง จะได้ดินจะได้ไม่แห้งเกินไป ส่วนนี้อะโวคาโด สงสัยไม่ได้น้ำนะครับ เริ่มออกเหลืองๆ โอ้น้ำแห้ง มาก ต้นนี้ ทุเรียนต้นนี้ ใบเก่ายังไม่ร่วงแต่ว่าใบใหม่แตกมาแต่ก็ไม่เติบโตนะครับ ต้องเรียนรู้กันพอสมควรอยู่ทุเรียน เอาว่าปีนี้ โตแล้วรอดแล้วโตให้ก็ ถือว่า โอเค นะครับทุเรียนหมอนทองต้นที่สอง โดนอะไรเนี่ย ใบหยิกงอเหมือนโดน เชื้อราหรือเปล่า ตะพักบ่อของเรา น้ำแห้งหมดครับ อันนี้ถึงบ่อโซนที่สอง โอ้น้ำ แห้งมากปีนี้ ไม่ได้น้ำ คลองน้ำอะไรมาเติม นี่แห้งลงไป เกือบ น่าจะ2 เมตรครับ ตอนพฤศจิกามาตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ขาดปุ๋ยหรือว่า ปุ๋ยเยอะไปแล้วเนี่ย ใบไหม้หมดเลย ต้นหอม หอมแบ่ง เขาเก็บไปหมดแล้ว เหลืออยู่แค่เนี้ย ส่วนนี้ก็เป็น นะครับหอมแบ่ง อันนี้ก็เป็น ฝรั่งกิมจู พระเอกของเราต้นหนึ่งสตอ ยังเติบโตดีอยู่นะครับ ตรงนี้ใบก็ร่วง ส่วนโน่น ที่ไฟส่องอยู่นั่นเป็นมะนาวนะฮะ มะนาว แล้ว โอ้มังคุด มังคุดต้นนี้ยังเหลือ แต่ว่าใบกรอบแห้ง ไม่รู้เป็นไรนะฮะ แต่สตอต้นนี้สวยดี สตอต้นนี้ สวยงาม นี่ลองกองต้นเดียว จะรอดไหม มังคุดอีกต้นครับ ต้นไม้เอาปุ๋ยมา กองรวมไว้ตรงนี้แล้ว ไม้มันได้ปุ๋ยมาก ไม่รู้จะตายเปล่า 2-3 ต้นนะครับ พยุงไทย 1 2 3 เค็มปุ๋ยอ่ะ น้ำแห้งลงมาก กระท่อม จะรอดหรือ